ピーター・ジャクソンが送る「ロード・オブ・ザ・リングにひゃくねんまえの物語」が日本の神山健治監督に託された。
สวัสดีครับ เราจะกลับมาพบกันเร็วเกินไปไหมครับสำหรับการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับ แกะตัวอย่างของ War of the Rohirrim ครับ เหตุก็เนื่องมาจากว่านะครับปล่อยคลิปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ งมมาตั้งแต่ตอนตีห้านะครับ ก็ปล่อยไปตอนบ่ายสามหลังจากนั้นก็ออกไปเอกเขนกสบายใจที่ร้านกาแฟครับ เพื่อที่จะพบว่ามันมีตัวอย่างของที่ญี่ปุ่นครับ ที่มันดันไม่เหมือนกับตัวอย่างอื่นที่เป็นสากลนะฮะ ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นนี่เขาจะต้อง exclusive ทุกเรื่องหรือไงญี่ปุ่นนี่มันญี่ปุ่นจริงๆ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องกลับมาวิเคราะห์กันอีกแล้วครับ คือตัวอย่างฝั่งญี่ปุ่นนะครับมันอนิเมะอนิเมะครับไม่อยากใช้คำว่าการ์ตูนหรือแอนิเมชันเลยคือคำว่าอนิเมะนี่มันสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นชัดเจนนะฮะ แต่ทานโทษนะครับเสียงพากย์อะไรต่างๆนี่มันเป็นเสียงญี่ปุ่นเนี่ยโคตรเข้าเลยคือเข้าจนหวังว่าแบบโอ้ยตอนฉายโรงที่เมืองไทยขอให้มีเสียงพากย์ญี่ปุ่นได้ไหมจะไปดูเสียงพากย์ญี่ปุ่นเนี่ย มันมีนะครับช็อตที่เพิ่มมาอยู่พอสมควรนะครับช็อตที่ไม่เหมือนที่มีในตัวอย่างที่เป็นสากลแล้วก็จะต้องบอกว่าไอตัวอย่างของฝั่งญี่ปุ่นนะครับสั้นกว่าแต่ว่ามันดูดีกว่านะครับตัวอย่างของฝั่งที่เป็นสากลอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันยักษ์จะพูดนะครับเฉพาะภาพที่เราไม่เห็นนะครับมันไม่ซ้ำกับที่เราดูในตัวอย่างนะครับที่มันเป็นตัวอย่างฉบับที่ปล่อยไปทั่วโลกนะครับช็อตหนึ่งฮะมันแสดงความสวยงามของงานแอนิเมชันอยู่พอสมควรนะครับก็คือช็อตที่เฮราขี่ม้านะครับเพราะว่าในตัวอย่างเราไม่ค่อยเห็นฉากที่เป็นกลางวันกลางวันสว่างสว่างสักเท่าไหร่เลยนะฮะซึ่งแอนิเมชันการขี่ม้าค่อนข้างดูดีนะฮะ มีท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์ไว้ใน ในคลิปแกะตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับว่าเอ้ยแอนิเมชันของม้านี่ทำยากมากเลยนะส่วนใหญ่แล้วมักจะทำเป็น สาม ดี ลอยๆมากกว่านะสำหรับ animator ยุคนี้นะครับอันนี้ยักษ์ก็ไม่มีความรู้ก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ดูแล้วก็โอเคครับสวยงามนะภาพต่อไปที่เราได้เห็นเพิ่มเติมก็คือภาพของเฮราในอีกมุมหนึ่งซึ่ง ดูอนิเมะมากเลย <laughs> ภาพนี้สวย สวยมากน่ารักมากครับดูแล้วแบบโอเคดูดีเลยนะฮะมีภาพหน้าตรงของเธอครับที่ก็แบบ ยังไงก็ต้องใช้คำนะฮะบอกว่าหน้าตาอย่างนี้ภาพอย่างนี้ออกมาเนี่ยถึงบอกนะฮะว่ายังไงก็ต้องเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะฮะมีอีกช็อตหนึ่งที่ได้เห็นเพิ่มเติมนะครับก็คือภาพของเอโดรัสนะครับในอีกมุมมองหนึ่งปกติแล้วมันจะเห็นแต่ภาพที่ราชวังเมดูเซลนะฮะแล้วก็มองลงมาเห็นไม่ชัดแต่อันเนี้ยเห็นชัดๆเลยนะครับเอโดรัสค่อนข้างชัดเจนซึ่ง คล้ายๆกับภาพที่เห็นใน The Two Tower นะฮะลักษณะบ้านเมืองเป็นประมาณนั้นเลยนะครับก็เรียกว่าเอ้ยมันเป็นช็อตที่ ดูดีอ่ะดูถ่ายทอดความเป็นอาณาจักรโรฮันออกมาได้ดีเลยเราเห็นภาพของประชาชนเด็กๆโบกไม้โบกมืออะไรพวกนี้ด้วยแปลว่าได้เห็นวิถีนะครับของความเป็นชาวเมืองอะไรบ้างไม่ได้ไปโฟกัสเห็นแต่ตัวเอกหรือชนชั้นสูงอย่างเดียวนะแล้วก็มีภาพนะครับหน้าตรงของเฮมซึ่งชอบมากไอ้ฉากนี้ที่มันเป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นแนะนำเฮมเหรออะไรเงี้ยนะฮะดูดีอ่ะดูออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับมีช็อตที่เห็นเพิ่มเติมช็อตขี่ม้าระหว่างเฮราแล้วก็คนนี้ที่ยักษ์เดาว่าเป็นฮาม่านะครับออกมา อันเนี้ยมันภาพใกล้ดูไม่ออกว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นกลางทุ่งตอนมีศึกอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วก็มีช็อตที่อันนี้จริงๆเอามาให้ดูคือยักษ์ว่ามันสวยนะคือดูเป็นภาพนิ่งอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ตอนเห็นเป็นมุมกล้องนี่มันฉวัดเฉวียนไปนี่เฮ้ยภาพงานภาพเขาเขาดูดีเลยนะเขาเขาเขาสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวอย่างของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันมันโชว์ความเป็นกลางวันออกมาหลายซีนความเป็นสว่างสว่างแล้วมันออกมาดูดี นะฮะเราเห็น ในอีกมุมหนึ่งที่ตอนมาขอนะครับขอลูกสาวเฮมขอเฮราก็เห็นภาพหน้าตรงเฮรานั่งอยู่นะฮะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราเห็นวูฟนะครับในอีกมุมมองหนึ่งนะฮะก็ แกแกจะต้องเป็นตัวเอกเรื่องนี้แต่ก็ต้องเป็นตัวร้ายด้วยแต่แกแกดูเท่นะแกดูเท่จริงๆวูฟดูแล้วแบบเฮ้ยชอบ character นี้มากเลยอ่ะโอ้มันไปโดนอะไรข่วนหน้ามาเนี่ยเป็นรอยสามเล็บเนี่ยไปสู้กับอะไรมาเนี่ยอยากรู้นะครับมีช็อตเพิ่มเติมช็อตที่วูฟนะครับขี่ม้านำทัพนะครับกองทัพของคนเถื่อนชาวดันแลนด์แล้วก็มีพวก มูมากิวนะครับช้างยักษ์เนี่ยอยู่ข้างหลังออกมาด้วยก็ช็อตนี้เดาว่าครับอาจจะเป็นการเข้าเข้าโจมตีนะครับที่เอโดรัสนะฮะดู มันเป็นทุ่งนะฮะแล้วก็ยังดูไม่เห็นภูเขาภูเขาอาจจะยังไม่ใช่ป้อมฮอนเบิร์กนะครับภาพนี้มีภาพของเฮรานะครับที่น่าจะอยู่บนกำแพงแล้วก็ไฟลุกก็คิดว่าเป็นตอนโจมตีเอโดรัสนั่นแหละครับมีธนูฟงธนูไฟอะไรเข้ามานะ มีภาพนะครับที่เห็นแล้วว่าเป็นคนเถื่อนชาวดันแลนเนี่ยที่เข้าไปนะครับถือคบเพลิงโจมตีเอโดลัสแล้วก็เอาจริงๆถ้าดูดีๆทางซ้ายมือก็จะเห็นว่ากำแพงมันแหว่งๆนะครับแล้วก็มีพวกคนเถื่อนชาวดันแลนตรงนี้ด้วยช็อตนี้อาจจะต่อมาจากช็อตนะครับที่เราเห็นในตัวอย่างก่อนหน้านี้ว่าเป็นไอ้มูมากิวช้างยักษ์นะครับมันพังกำแพงเข้าไปนะฮะแปลว่าเราเห็นนะครับช็อตที่เอโดรัสเนี่ยถูกตีแตกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นฉากขี่ม้าบนกำแพงนะครับก่อนที่ไอ้ไอ้เจ้าเครื่องตีเมืองเนี่ยมันจะ ตีลงมานะครับก็ว่าอิงกับฉากที่แล้วแต่ก็ อดมีคำถามไม่ได้จะจะขี่ม้าขึ้นไปบนกำแพงทำไมนะแต่ว่าเดี๋ยวใน trailer เนี่ยเดี๋ยวมันมีคำตอบให้ดูนะครับมีเห็นภาพนะครับของป้อมฮอนเบิร์กจริงๆภาพนี้เขาเป็นชิวดาวนะฮะจากข้างบนลงมาเนี่ยก็เป็นฮอนเบิร์กตอนกลางวันก็ เรียกว่าเขาทำภาพสวยนะภาพภาพมันสวยมากเลยนะครับช็อตตรงนี้เป็นแสงใหม่ตอนเช้ากับตอนอาทิตย์อัสดงนะฮะตอนเย็นนะฮะ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยมันมันดูดีนะงานภาพเขาดีเลยแหละ มีช็อตที่แบบอ่ะโอเคอ่ะ มันอนิเมะอนิเมะนะครับช็อตที่เฮรากระโดดลงมาอย่างงี้นะคือคือถ้าลงท่า superhero landing เนี่ยนึกว่าเป็นการ์ตูนมาเวลแล้วนะแต่ก็แบบโอเคแหละอนิเมะมันต้องมีช็อตอะไรอย่างเงี้ยให้เราดูนะก็ได้เห็นนะครับเพิ่มเติมว่าเฮราน่าจะบูแหลกอยู่เหมือนกันนะครับมีเนี่ยเห็นคนนี้ที่ยักษ์เดาว่าเป็นฮาเลสนะครับแต่ก็น่าจะใช่แหละนะมีช็อตที่แบบถือขวานนะครับสับขวานเข้าไปแปลว่า ฉากแอคชั่นเขาเยอะนะครับถ้าเราดูในตัวอย่างแรกนะฮะตัวอย่างสากลเนี่ยเราจะเห็นแต่ช็อตที่เฮราบูแต่คราวนี้เราเห็นคนอื่นบูด้วยเออน่าจะเป็นนะครับเดาว่าเป็นอนิเมะที่น่าจะมีฉากแอคชั่นนะคะฉากต่อสู้เยอะอยู่พอสมควรแหละเพราะชื่อก็บอกแล้วนะว่า War of Rohirrim เนาะเนี่ยต่อจากฮาเลสเมื่อกี้ก็คนนี้ที่ยักษ์เดาว่าฮาม่านี่ก็ฮาม่ายิงธนูนะครับ ก็เนี่ยฉากที่เฮมปลุกใจทหารนะครับถือค้อนกันนี้ก็เห็นอีกมุมหนึ่งนะ มีอันนี้ชัดเจนแล้วภาพใกล้ที่ตอนแรกเดาว่าเอ๊ะมันออกหรือเปล่านะครับจากตัวอย่างที่แล้วจนต้องซูมดูว่าออฟมันไม่น่าใช่นะมันมันน่าจะเป็นกองทัพศัตรูของโรฮันที่ใส่หน้ากากมากกว่าซึ่งอันนี้เห็นชัดเจนแล้วว่าไอ้พวกนี้ใส่หน้ากากจริงๆนะครับชัวร์ๆแล้วดูภาพใกล้แล้วเห็นแล้วนะครับพวกนี้ใส่หน้ากากหน้ากากมันเหมือนเป็นกะโหลกนะครับสัตว์อะไรบางอย่างเนี่ยเอามาสวมเป็นหน้ากากนะบุกเข้ามานะครับแล้วก็ไอฉากที่เมืองโดนไฟเผาที่เราตะกันไว้ใน คลิปที่แล้วนะครับว่าเอ๊ะมันมันจะเป็นอีกอาณานิคมหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นเอโดรัสเพราะว่าอันนั้นเราไม่เห็นข้างบนไม่เห็นราชวังเมดูเซลนะครับอันนี้เห็นชัดเจนแล้วว่าเป็นราชวังเมดูเซลฉะนั้นแน่นอนครับมันจะมีฉากที่เอโดรัสเนี่ยถูกตีแตกนะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นการบู๊เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าฮาเลสเนี่ยบู๊อยู่ที่เอโดรัสนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะตรงกับไทม์ไลน์นะฮะตรงกับสิ่งที่เขาเล่าเอาไว้ในหนังสือนะครับแล้วก็เห็นด้วยราชวังเมดูเซลก็โดนไฟนะเอโดรัสก็โดนไฟเผานะครับค่อนข้างจะชัวร์ว่าเห็นฉากเอโดรัสโดนตีแตกแน่ๆนะครับ เห็น ชาวบ้านนะฮะความทุกข์ทรมานหน้าตาโศกเศร้าเสียใจอันนี้ก็เดานะครับว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่อพยพออกมานั่นแหละแล้วก็เห็นเอโดรัสโดนเผานะฮะน่าจะใช่นะครับมีช็อตนะฮะอันนี้น่าจะเป็นที่ป้อมฮอนเบิร์กแหละที่มีศพทหารนี่เกลื่อนกลาดเลยนะครับก็เป็นภาพนะครับช็อตที่ โชว์ความโหดร้ายของสงครามแหละแล้วก็ มีภาพนะฮะของตัวของเฮราเนี่ยเธอทำหน้า ค่อนข้างจะอึ้งๆอยู่เดาได้สองอย่างนะอาจจะเป็นเธอเห็นภาพความโหดร้ายของสงครามเมื่อกี้นั่นแหละหรือว่าจริงๆอ่ะเธอเห็นชะตานะครับสุดท้ายของผู้เป็นพ่อของเธอนะมันก็เดาได้สองอย่างแต่ว่ายักษ์จะไม่ spoil นะว่าชะตาของเฮมเป็นยังไงถ้าใครที่อ่านหนังสือแล้วตามช่องนี้มาเยอะๆก็อาจจะเคยรู้อยู่แล้วส่วนใครที่หลงเข้ามาดูไม่รู้นะฮะก็เราก็จะพยายามที่จะ spoil ท่านให้น้อยสุดนะให้ท่านไปสนุกสนานในอนิเมะเองนะครับแต่ก็เนี่ยอ่าฉากที่เฮมนะฮะกอดเฮรานะครับกลางหิมะก็เดาฮะว่ามันน่าจะเป็นการล่ำลาลูกสาวแหละเพื่อที่เฮมจะไป เจอชะตากรรมของตนเองบางอย่างนะครับ นะก็ยังไม่เล่าแล้วกันนะครับ แล้วก็เนี่ยเจอเหตุผลแล้วทำไมต้องไปขี่ม้าบนกำแพงครับเพราะว่าเนี่ยช็อตโคตรอนิเมะเลยขี่ม้ากระโดดทะลุประตูเข้ามาครับตรงไอ้เครื่องตีเมืองเมื่อกี้นี่แหละแล้วเธอก็พุ่งเข้ามาฮะไหนตาเด็ดเดียวหน้าม้าพุ่งออกมาจนเข้ามาใกล้ที่สุดอุ้ย ช็อตนี้สวยนะเนี่ยช็อตนี้น่าไปทำวอลเปเปอร์มากเลยไอ้ช็อตที่กระโดดเข้ามาเนี่ยขอให้เขาส่งรูป hi-res มาหน่อยนะจะไปทำวอลเปเปอร์เลยแบบอนิเมะอนิเมะไม่รู้จะอนิเมะไปไหนแล้วนะฮะช็อตเนี้ยนะ มีช็อตนะครับที่เฮรานะครับก็พา หญิงสาวนะกลางคนเนี่ยขี่ม้าวิ่งหนีพวกกองทัพศัตรูซึ่งคนนี้ยักษ์ก็เดาว่าเป็นน้องสาวเฮมแหละเป็นนะครับเป็นฮิลนะฮะที่เป็นน้องสาวเฮมน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะเพราะว่าสตรีวัยกลางคนที่มามีบทบาทสำคัญอะไรเงี้ยก็คงไม่เล่าว่าเป็นแค่แบบพี่เลี้ยงแม่นมอะไรเงี้ยหรอกมันมันจะดูหนังจักรๆวงๆไว้นะมีคุณนมอะไรเงี้ยนะไม่น่าใช่นะครับมีช็อตเนี้ยไม่แน่ใจฮะน่าจะเป็นที่ป้อมฮอนเบิร์กแหละเหมือนเฮมเนี่ย เอ่อ คุยกับเฮรานะครับผ่านเหมือนเอ่อเอ่อซี่กรงนะฮะของประตูมันน่าจะเป็นการล่ำลาอะไรกันสักอย่างนึงแหละก่อนเฮมจะไปนะครับออกศึกใหญ่นะก็อืมอันเนี้ยก็ หนังสือไม่มีหรอกหนังสือเขาอย่างที่บอกเขากล่าวถึงเฮราไว้ค่อนข้างน้อยแต่ว่า เอ่อน่าจะใช่ฮะเขาน่าจะทำฉากพวกนี้เพิ่มนะฮะเราเห็นพวกกองทัพศัตรูโรฮันนะฮะบุกเข้าไปท่ามกลางหิมะแล้วก็นี่ไอตัวนี้น่าสนใจ มันคือตัวอะไรวะเนี่ยมัน เอ่อไม่ใช่ออก ไม่ใช่ออกแต่แบบ มีเขาอะ จะว่าเป็นโทรลอืม ก็อืมไม่รู้หรือมิโนทอร์ไม่มีไม่มี ตำนาน Lord of the Ring ไม่เคยกล่าวถึงมิโนทอร์เอาไว้มีเขานะ ดูไม่ออกครับผมพอมาดูใกล้ๆมีเขี้ยวจากข้างล่างขึ้นมาด้วยนะฮะมือมีโซ่อื เดานะเดาว่าเป็นโทรหิมะหรือเปล่า นะสาวหมัดเข้ามาฮะ นี่แล้วตาเป็นประกายเลยนะครับรับหมัดตูมเข้าไปอนิเมะมากๆอนิเมะมากๆเฮมรับหมัดนะฮะของสัตว์ประหลาดนะฮะด้วยมือเปล่า แล้วเฮมก็กระเด็นตูมออกไปนะฮะถอยออกไปแล้วก็เฮมก็หันมามองนะครับแล้วก็เตรียมที่จะลุกขึ้นมา ถ้าให้เดาเนี่ยมันต้องเป็นโทรหิมะแหละถึงมันไม่ได้เล่าไว้มันอาจจะมีทำเพิ่มฮะก็ใครที่รู้สึกว่าเบ้ดูตัวอย่างเมื่อกี้แล้วเฮมน้อยจังนะมันเป็นเล่าเรื่องลูกสาวจังวะเนี่ยเนี่ย ไอตัวอย่างเนี้ยเฉลยแล้วว่าคิดว่าเขาน่าจะเล่าเรื่องของเฮมเยอะแหละยังไงนะครับ War of Rohirrim ต้องสดุดีเฮมแฮมเมอร์แฮนด์เพราะนี่คือผลงานของเขานะครับเป็นเรื่องที่กล่าวขานเล่าขานเข้าไปจนถึงรุ่นหลังถึงขั้นตั้งชื่อสถานที่ว่าเฮมดีฟนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของเฮมเนี่ยสำคัญแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องแต่งเรื่องเพิ่มเพราะว่าในหนังสือเขียนไว้แค่ประมาณสักสามหน้าสี่หน้าไม่เกินนั้นนะครับกับเหตุการณ์ทั้งหมดในช่วงนี้ครับยังไงมันต้องขยายเพิ่มมันก็เลยต้องไปแต่งเรื่องของเฮราขึ้นมาซึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรกับตรงนั้นนะครับแล้วก็นี่ฮะมีซันตาคลอสไม่ใช่ ซารุมานครับ ซารุมานเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่า สำคัญไหมสำคัญแต่ซารุมานอาจจะได้เห็นไม่เยอะแต่การที่มีซารุมานโผล่มาเนี่ยก็แปลว่านี่มันก็แสดงให้เห็นว่าตรงกับเนื้อเรื่องนะครับตรงกับไทม์ไลน์ที่อยู่ในหนังสืออยู่พอสมควรเลยนะครับเราเห็นซารุมานเนี่ยโผล่มานะในพิธีอะไรสักอย่างยักษ์รู้แหละพิธีอะไรแต่ยักษ์ไม่บอกแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมัน spoil นะก็นี่อีกมุมนึงฮะเห็นซารุมานใกล้ๆหน้าตาซารุมานนี่เหมือนฮะเหมือนในฉบับหนังของปีเตอร์แจ็กสันเลยนะฮะมันโขกออกมาเพราะว่าปีเตอร์แจ็กสันก็เป็นโปรดิวเซอร์นะครับมันก็เห็นกันชัดๆนะครับอีกช็อตหนึ่งนะฮะก็น่าสนใจก็เนี่ยครับฉากปะทะกันระหว่างวูฟนะครับกับเฮราก็เดาว่าเป็นซีนสำคัญซีนอารมณ์อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าสองคนนี้ถ้าจากที่เราเดาจากตัวอย่างที่เห็นเขาอันที่แล้วแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเหมือนเพื่อนวัยเด็กกันน่ะอาจจะแบบมีใจกันก็ได้นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเฮราจะมีใจให้วูฟหรือเปล่าไม่รู้แต่วูฟน่าจะมีใจให้เฮราแล้วสองคนต้องมาห้ำหั่นกันนะฮะพล็อตก็อนิเมะอนิเมะเนาะ อีกช็อตนึงนี่เราเห็นชัดๆแล้วฮะว่าเอ่อ Watcher in the Water ฮะช็อตที่แบบสวบสวบโอลิฟอนแน่นอนฮะช็อตนี้อืม มัน ถ้าทำไม Watcher in the Water มี ต้นไม้ขึ้นบนหัวด้วยวะอืม อืมมันคนละตัวกับที่เราเห็นที่ ประตูดูรินหรือเปล่านะเผลอๆจะคนละตัวกันนะแต่ว่ามันมีหนวดหนวดเงี้ยมันต้อง Watcher แหละมันมันอาจจะคนละตัวกันนะเพราะว่าไอ้ตัวนู้นไม่ได้มีต้นไม้บนหัวนะครับตัวนู้นเนี่ยเหมือนปลาหมึกมากเลยนะก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ชัดๆขึ้นนะครับแล้วก็นี่เราได้เห็นช็อตนะฮะอันนี้ก็ตรงตามหนังสือนะฮะเฮมออกไป เดินท่ามกลางหิมะฮะแล้วก็หวดศัตรูฮะด้วยมือเปล่าโชริวเคนใส่เลยมีช็อตโชโชด้วยนะครับมี ตัวของเนี่ยแหละครับผู้หญิงคนนี้ที่ยักษ์เดาว่าเป็นฮิลนะครับเป็นอาของเฮรานะครับน้องสาวเฮมเนี่ยขว้างโล่มาฮะแล้วก็มี ตัวของเฮราเนี่ยกระโดดคว้าโล่ด้วยเพื่อสู้เนี่ยอันนี้ครับเอ่อค่อนข้างจะเป็นช็อตที่น่าจะเหมือนสดุดีครับทำให้นึกถึงเอโอวีนนะครับเพราะว่าเอโอวีนเนี่ยที่เธอถือโล่นะครับไปสู้กับ Witch King แล้วก็ปราบ Witch King ได้เนี่ยเธอก็มีฉายาว่า Shield Maiden นะครับคือในฉบับภาษาไทยก็ใช้ว่าท่านหญิงโล่เกราะนะฮะเธอก็ถือโล่แล้วเราก็เห็นหลายๆช็อตนะครับตั้งแต่ตัวอย่างที่แล้วแล้วที่ตัวของเฮรานะครับก็ต่อสู้โดยถือโล่ด้วยนะตอนต้นของคลิปในเวอร์ชันสากลก็มีเสียงของ เอ โอ วี นะครับมาบรรยายเล่าเรื่องด้วยอย่างเงี้ยก็น่าจะสดุดีบางช็อตของ เอ โอ วี นะครับไม่ได้บางช็อตหลายช็อตเลยที่มันชวนให้นึกถึง เอ โอ วี แห่งโรฮันนะครับแล้วก็มีช็อตนี่ฮะเห็นวูฟนะครับที่สวมมงกุฎถือดาบนะฮะก็เป็นช็อตเท่ๆนะครับอีกช็อตหนึ่งให้เราเห็นนะฮะแล้วก็อันนี้อันนี้สวยเลยแหละเป็นช็อตที่เฮราครับฟันดาบลงมาวูฟเอาดาบรับนะฮะอย่างที่บอกครับเดี๋ยวว่าจะมาพูดซ้ำเหลือเกินมันช็อตแบบอนิเมะญี่ปุ่นมากๆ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 นะครับ ก็รวมๆนะครับก็ประมาณนี้พบกันสั้นๆนะครับเป็นช็อตที่เราเห็นเพิ่มเติมเพราะว่า ไม่ไม่ได้จะต้องวิเคราะห์อะไรเยอะแล้วนะครับมันเหมือนเป็นภาพที่เพิ่มขึ้นมาก็พบกันแบบสั้นๆแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ยักษ์ไม่ได้วางโฆษณาระหว่างคลิปนะครับก็ดูยาวๆส่วนโฆษณาหัวโฆษณาท้าย YouTube เขาวางเขาเองนะครับเราไปทำอะไรบ่ได้นะครับโดยรวมถ้าพูดตรงๆนะครับไอ ตัวอย่างนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยมันดูดีนะครับดูแบบ ดูอะไรแบบลงตัวกว่าตัวอย่างฉบับสากลซะอีกนะครับแล้วก็ดูเห็นชัดเจนเลยว่าแอคชั่นนะครับมาเต็มฉากบู๊มาเต็มแน่นอนแล้วก็ใครที่กลัวว่าเขาจะแบบไปเล่าเรื่องเฮราเยอะตัวเอกเป็นผู้หยงผู้หญิงเนี่ยก็เชื่อว่านะครับมันน่าจะเกลี่ยกันอยู่พอสมควรครับเธอเป็นตัวตัวเดินเรื่องตัวสำคัญใช่แต่ว่า เฮมแฮมเมอร์แฮนยังไงก็เชื่อว่าสำคัญนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยกลัวจังเลยมันจะ woke อีกหรือเปล่านะการที่มีตัวเอกเป็นผู้หญิงไม่ได้แปลว่า woke นะครับไม่ได้แปลว่าแบบ woke woke อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอนิเมะญี่ปุ่นหลายเรื่องครับก็มีตัวเอกเป็นผู้หญิงฮะแล้วผลงานของ คามิเคนนะครับผู้กำกับเนี่ยเขาก็อย่าง Ghost in the Shell ตัวเอกเขาก็เป็นผู้หญิงมันไม่แปลกหรอกครับ โอเคครับ พบกันแค่นี้สั้นๆนะครับ ยี่สิบ นาทีนะ ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สาบานให้ตายจริงๆนะฮะไม่ได้อยากซอยคลิปเพื่อเอายอดวิวนะครับ แต่ว่าเพิ่งเห็นนะฮะมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยทำเพิ่มเข้ามาอีกสักหน่อยนึงครับ ลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ